สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม เหรียญ ทองคำ ฮอโลแกรม 3 มิตินะครับ เรามาดูความสวยกัน ให้เวลากดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินนะครับเพื่อนๆ เตรียมนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆกดหยุดดูภาพเอง นานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน กดหยุดดูภาพเองแล้วแคปภาพไปเลยครับ เพื่อนๆเอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลังได้นะครับ หรือเพื่อนๆจะแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูปและให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆ จะได้เอาภาพไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆจิบกาแฟชิวๆก็ได้นะครับ แต่บางคน ปริ้นกระดาษออกมาก็อยากจะแบบ เหมือนกับมาถือว่ามันเป็นเหรียญจริงๆอะเนาะเขาก็เลยปริ้นกระดาษออกมา แต่ถ้าไม่ปริ้นก็ดูในมือถือก็จะมีแสงสวยงามนะครับ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินนะครับ แคปภาพไปเลยครับ เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลังได้นะครับ หรือจะแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูป และให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆ จะได้ไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆจิบกาแฟชิวๆนะครับ สังเกตไหมครับ สีรุ้งเนี่ยถ้าพลิกซ้ายพลิกขวามันจะเปลี่ยนเป็นสีม่วง สีฟ้า สีเขียว สีเหลืองนะครับ อันนี้เขาถ่ายภาพตรงกลางพอดี เราก็เลยเห็นแบบนั้นเนาะ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ แคปภาพไปเลยจ้า ครบ 3 วิเลื่อน กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพไปเลยจ้า 1 2 3 เลื่อน กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพไปเลยจ้า เลื่อน กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพไปเลยจ้า เนี่ยครับเขาเรียกว่าโฮโลแกรมนะครับสระโอฮอนกฮูกนะครับโฮโลแกรม นะครับ ครั้งแรกในโลกของภาพสะท้อนแสง 3 มิติ โฮโลแกรมประทับบนเหรียญ ครั้งแรกในโลกนะครับ ของภาพสะท้อนแสง 3 มิติ พูดง่ายๆก็คือเป็นครั้งแรกของโลกเลย นะครับ เหรียญที่ 2,945 ผลิตประมาณ 10,000 เหรียญน่าจะประมาณนี้ครับ เป็นภาพสะท้อนแสงครั้งแรกของโลก โฮโลแกรม 3 มิติ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินแคปภาพไปเลยจ้า บัตรรับรองแสดงเพื่อเหรียญนี้ที่ระลึกเพื่อแสดงว่าเหรียญนี้ เหรียญเพื่อ บัตรรับรองนี้ให้ไว้เพื่อแสดงว่าเหรียญที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา ภูมิพลมหาราชจัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ 5 ธันวาคม 2542 นะครับ ศาสตราจารย์นายแพทย์อรุณเผ่าสวัสดิ์ประธานมูลนิธิ วชิระเวชวิทยาลัยเฉลิมพระเกียรติ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินนะครับ แคปภาพไปเลยครับ จำนวนการผลิตเนี่ยอยู่ที่ทองคำ72ทองคำขัดเงา72ทองคำขัดเงา Proof Coin 1,000 ทองคำขัดเงา Proof Coin 5,000 นะครับมีหลายแบบเนาะ ครบแล้วครับเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนที่ดู YouTube ช่องคลิปมันจะมีช่อง YouTube รับซื้อเหรียญรับขายเหรียญนะครับกดไปที่ช่อง YouTube มันจะมีหน้าหลักวิดีโอแล้วก็ playlist นะครับกดไปที่วิดีโอแล้วย้อนดูคลิปเหรียญเก่าๆโบราณจากทั่วโลกย้อนหลัง 300-400 กว่าคลิปได้เลยนะครับช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกักนะครับ และเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเรียบร้อยแล้วคลิปหน้าผมจะนำเหรียญที่เก่ากว่าเดิมโบราณกว่าเดิมหายากกว่าเดิมแล้วก็ราคาแพงกว่าเดิมมาให้เพื่อนๆได้ชมกันสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วนะครับ ให้อ่านข้อความก่อนนะ ครั้งแรกของโลกนะครับที่ทำเหรียญแบบนี้ มันคือเหรียญที่อยู่ในประเทศไทยนั่นเองนะครับ1 <coughs> วิ 2 วิ 3 วิกดหยุดอ่านเองนะครับครบแล้วนะ1วิ 2 วิ 3 วิกดหยุดอ่านเองนะครับครบแล้วนะ1วิ 2 วิ 3 วิกดหยุดอ่านเองครบแล้วนะครับ โอเคครับผม แล้วพบกันใหม่ครับผมขอบคุณครับสวัสดีนะครับเอา5นาทีเป๊ะๆเลยเนาะเลขสวยเนาะ58 59